งานเกษตรแม่โจ้ ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด แม่โจ้ 80 ปี ฝากความดีไว้ในแผ่นดิน 4-10 ธันวาคม 2556 ณ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่
อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ให้สัมภาษณ์เพื่อตีพิมพ์ในนิตยสาร Time Magazine เมื่อวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2556 เวลา 13 นาฬิกา ณ ห้องอินทนิน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จำเนียร ยศราช อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้ให้สัมภาษณ์กับมิสเตอร์เฟเซอร์ มิเชล เจ้าหน้าที่จากนิตยสาร Time Magazine ถึงประเด็น 1. มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ยุทธศาสตร์และเป้าหมายในปัจจุบัน 2. ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เป้าหมายและประโยชน์ที่คาดหวังของประเทศไทย 3. การศึกษากับอาเซียน ความท้าทายสำหรับการศึกษาอันเกี่ยวข้องกับอาเซียน 4. การศึกษาและการสร้างงาน เป้าหมายในการสร้างความร่วมมือกับภาคเอกชน 5. เศรษฐกิจบนพื้นฐานความรู้ ยุทธศาสตร์ในการยอมรับการเพิ่มมูลค่าในห่วงโซ่คุณค่า หรือ value chain และ 6. การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ โอกาสของประเทศไทยสำหรับนักลงทุนต่างชาติ ในการนี้อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้มอบของที่ระลึกเป็นตุ๊กตาน้องอินทนินและปฏิทิน เพื่อประชาสัมพันธ์งาน 80 ปีแม่โจ้ ฝากความดีไว้ในแผ่นดิน
General terms. Yeah, try to study or try to.